หลายคนยังคงมีความเชื่อฝังใจในพิธีกรรมต่างๆ ว่าจะสามารถมาช่วยให้ชีวิตของตนเจริญรุ่งเรือง พ้นทุกข์ หรือดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้ แต่หากพิจารณาอย่างมีสติ จะเห็นความจริงว่า แม้แต่เจ้าพิธี ผู้ประกอบพิธีกรรมเหล่านั้นเอง ยังต้องอาศัยเงินค่าทำพิธี หรือเงินบริจาคจากผู้คนเพื่อยังชีพ หากพิธีกรรมที่พวกเขาประกอบ มีอำนาจช่วยให้ผู้ทำเจริญรุ่งเรืองได้จริง เหตุใดพวกเขาจึงไม่ใช้พิธีเหล่านั้นสร้างความมั่งคั่งให้แก่ตนเอง ทำไมยังต้องมาหากินกับเศษเงินค่าพิธีที่ผู้หลงเชื่อมอบให้ คิดลูก คิด พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ชีวิตเราจะดีหรือร้าย สุขหรือทุกข์ เจริญหรือเสื่อม มิได้เกิดจากการอ้อนวอน หรือการประกอบพิธีลึกลับศักดิ์สิทธิ์ แต่เกิดจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น สิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน ล้วนเป็นผลมาจากการกระทำของเราเองในอดีต และสิ่งที่เราจะเป็นในอนาคต ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ในปัจจุบันนี้เอง การหวังพึ่งพิธีกรรม โดยไม่ลงแรงสร้างเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จ จึงเป็นความประมาท เปรียบเหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ผิดดิน ย่อมไม่อาจงอกงามเป็นผลที่หวังได้ การที่เจ้าพิธีต้องอาศัยการหลอกล่อหรือสร้างความเชื่อ เพื่อแลกกับปัจจัยเลี้ยงชีพ สะท้อนให้เห็นว่าเขาเองก็ยังไม่พ้นจากความต้องการและความทุกข์ เช่นเดียวกับคนทั่วไป หากพิธีมีอำนาจแท้จริง เขาคงไม่ต้องมารับเงินบริจาค แต่สามารถพึ่งพาพิธีเพื่อความมั่งคั่งของตนเองได้แล้ว ดังนั้น สิ่งที่พาเราเจริญได้แท้จริง คือการเพียรพยายาม การประกอบเหตุแห่งความดีงาม และการมีสติปัญญากำกับชีวิต ไม่ใช่การฝากความหวังไว้กับพิธีกรรมอันเลื่อนลอย ที่แม้แต่ผู้ประกอบเองยังไม่อาจพึ่งได้